สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับผม อุ้ย FC สั่งของมาให้
อุ้ย เหมือนเกียวเลย
สั่งอันรถมาส่ง ทำไมอะครับทำไมน่ารักจังเลยอะขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณคร
ขอบคุณครับก่อนลูกเอาขอบคุณครับก่อน
ับขอบคุณครับ FC
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ับ
ขอบคุณครับป้าแอนก่อนทำไงครับ
ขอบคุณครับ แม่แม่พี่พี่ป้าป้าขอบคุณครับป้าแอน
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าแอนก่อนโอ้ย
เห็นไหมป้าแอนบอก ขอบคุณ FC นะคะ ที่สั่งของมาให้เกียวให้แม่แพรว
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะลูก
น้องนาริตะแล้วก็
อีหยังนี่ค่ะเกียร์รถเนาะ
ป้าป้าลุงลุงนะคะ แกะเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ โอ้โห
อีหยังเนี่ย
วันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยน่ารัก
อะไร
แทนแทนแท
เราจะสะสมอีกว้ายตาเจ๋ว
น
แปลกบ่
บัว
เฮ้ย นี่ไงเหมือนกันเหมือนนี่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ย จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยเราจะสะสม
เขาคือตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาอีหยังเหรอ
เบบีเหรอ
ตุ๊กตาแพงนะเนี่ย แบบว่า
ใช่ไหม
คอยกับพวกคุณจักดอกพี่น้องเห็นนั่นได้อันนี้พระเจ้าก็เลยมาชมว่าอุ้ยตุ๊กตานี่อันเป็นอัน
นั่นไงอยู่หน้าทีวีเยอะเลย
แพงอยู่เด้ว่าสั่น
แล้วก็มีอะไรอีกเอ่
เกียวคร
อะไร อันนี้อะไร
ับแบ
ย
แพรวๆ
บิกแบขนมหรือเปล่าแกะดูเลย
ขนมสำหรับเด็กๆใช่ไหมเนี่ยดูก่อนนะลูก
แกะดูเลยโอ้โห นี่น่ารักจังเลยเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บบูจุ๊บบู
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับทำไงคะ
รักนะจุ๊บบูจุ๊บบู จะเห็นหนานิ่งหลายลูกขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับอ่ะขอบเห็นหนานิ่งแท้ลูกพี่
ขอบคุณครั บ อัน เดี๋ยวเด้อพันขาสูงคือยังนักเลงแค่ลูก
เดี๋ยวคนเนี้ยมันเหนียนเนี่ยมันเป็นเหนียนเลยล่ะ
เจ้า ขอจุ๊บหน่อย ขอจุ๊บหน่อย
ขนมเล็กหน่อยมั้งเนี่ย
มีน้ำแนมหนาเนี่ย ไหนอันไหนบ้างลูกมาแกะแกะแกะอันนี้ของกินว้าว
โอ้ อันนี้คาราเมลป๊อปคอร์น
อ๋อ วีน่ากินจัง
อุ้ย
อ่ะชิม
ขอชิมหน่อยอุ้ย ใหญ่แบบ
น่ากินจัง
ใช่ปะ
เขากินแอปเปิลอยู่ในปากอะแม่
แล้วก็น่ากินบางหลายอย่างเนี่ยอันนี้เข่าด้วยเนี่ยเข่า
อันนี้อร่อยนะ
อันนี้อะไรคะอันนี้กับข้าวเหรอ
อันนี้อะไรเนี่ยดูสิ
ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะคะวันนี้
อุ้ย
โอเค วี
มันเป็นข้าวมันไก่ใช่ไหม
น่ากินจังแพ็กเกจมาสวยมาก
อันบ่ยิ้มนี่คืออันอมแอปเปิลบ่
จะอมยังล่ะอมกันแอปเปิล อันนี้อะไร
แล้วอันนี้อะไรเดี๋ยว
อันนี้เป็นข้าว อุ้ยเขาคือสวยเหรอ
อ๋อเขาทำดีเนาะ
อันนี้ก็เป็นปลาป่ะเจ๋ว
บ่
เนี่ย
อันนี้คือทานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
ปลาทอดน้ำปลา
ปลา เออ
แล้วก็มี อันนี้คือ
เจริญอาหารมาแบบเดียวอ้วน
อีกอย่างอีก
คือจังผัดไก่เยี่ยวมาหรือยัง
อู้ตายอู้ข่อย
แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ของชอบน้องนาริตะเลย
อ๋อ เลิกเดี๋ยวกลับมา
สองแพ็คเลยนะ
ไม่หนูอย่าเพิ่งกินลูกตัวเนี้ย
แล้วก็มีองุ่นด้วย องุ่นก็มี
องุ่น มีอะไรอีกอันเนี้ยเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้เป็นเครื่องเคียงของ อัน อะไรนะปลา
และ มีการ์ดด้วยแต่ไม่ระบุชื่อค่ะ
ยินดีด้วยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังและตั้งใจเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะรักค่ะขอบคุณค่ะ love love นะคะ
ขอบคุณค่ะ
love love นะคะเพิ่นสิไปหา เพิ่นไปหาเรื่อยแหละเพิ่นก็ซื้อของไปฝากที่แต่เพิ่นสิบ่ค่อยออก ไม่ค่อยออกนามว่า
อืม
ชื่ออะไรคือใครแต่ว่า น่ารักมากจะไปทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก
หัวโปรเมอร์
แล้วแต่เว้ยนะขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณครั
แล้วแบบมือขอบคุณครับปรบมือครับ
บขอบคุณครั
เย้ดีใจจังเลยอะไรเลย
บเย้
ไปไหน
นี่อย่างลูก
แอปเปิลนะอยู่ในปากคุณนะ
ไปจะเดินไปไหน ไหนไหนไหนอะไรอี
หมดแล้วค่ะ
ก โอเค
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหมือนกัน
เอาอันนี้เป็นข้าวไหนไหนแม่ขอดูก่อน อ๋อ โอ้โหเยอะเลย
เก็บถุงไว้ใส่
ใช่
เยอะเลยเยอะเลยอันนี้เรียกอะไรเนี่ยมันเป็นข้าวอะไร
เขางามงาม
อุ้ย
แพ็กเกจดีมาก
ข้าวมันข้าวมันไก่อ่ะหอม
ข้าวมันไก่นี่น้ำจิ้ม
เออ
น้ำจิ้มมันก็มี
อันนี้ไก่ข้างในข้าวมันไก่หอมมาก
เออข้างในดีนะ
เกียวกินไหมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวของนาริตะโตเกียวนะคะเย้บ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายจุ๊บด้วย
บ๊ายบายก่อน
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เออจะให้กินอยู่ครับลูกพี่
เอาบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย